คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปภาพไลฟ์สดและก็ เป็นคลิปวิดีโอร่วมกันละพี่น้อง เดี๋ยว
พี่น้อง
น่าจะ80ครับพี่น้อง
ตัวใหญ่ๆนะจ๊ะ
บ่าวเจ๊กบ่ไหวหนาว มื้อนี้บรรยากาศบ่เป็นใจครับพี่น้อง พุ่นน่ะ ฝนตกฟ้าฮ้องครับพี่น้อง เอ้ยเบิ่งครับพี่น้อง ฝนตกพายุเข้าครับบาดเนี่ย มาลงป่า นี่ครับพี่น้องบาด ทั้งลมทั้งฝนบาดนะ มื้อนี้ก็อยู่บ้านเก่างิ้วครับผม อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับ ช่วงเช้าๆครับพี่น้อง บ่าวเจ๊กะได้ออกเดินทางมาตั้งแต่ตี 4แล้วพี่น้องมาฮอดนี่ฝนตกครับพี่น้องพุ่นนะทั้งลมบาดเนี่ย สิได้ลงบ่ เบิ่งสถานการณ์แล้ว เดี๋ยวเราไปเบิ่งหนองปลากันครับ ได้ลงหรือบ่ได้ลงครับ สภาพ นี่ครับ ผู้เพิ่นมานอนคืนก็ได้ ฝนตกหำเบิดคืน ตกแฮง น้ำไหลเข้าหนองปลาแล้วครับพี่น้อง กำลังไปแม่ละเอาสะดุ้งลงไหมเฮา <laughs> หนาวอะ ครับอากาศก็เย็นครับพี่น้องอากาศลดลงประมาณ 6-7 อุณหภูมินะประมาณครับ เบิ่งครับนาทีเทสสะดุ้งใหญ่ครับพี่น้อง
ที่จริงก็8 เซนติเลย
โอ้ยลมอีกบาทนี่สะดุ้งใหญ่ๆครับพี่น้อง เอานี่ของเจ้เฮา อันนี้เจ้ปูเด้อครับพี่น้อง อันนี้ก็แม่ดาวเนี่ยฮะ แม่ดาวก็สู้คือกันหนาวว่าซั่นอ้าวเทศทึกปลา มาแล้วบาดเนี่ยเพื่อนปลาตะเพียน เตรียมตัวอ่ะเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นเทศมื้อนี้มาเบิ่งปลาใหญ่นะครับพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นรับประกัน ปลาบึกครับ มีแท้ครับของใหญ่มีแท้แต่ว่าสิมี ผู้ใดสิได้ท่านละครับพี่น้อง อ่ะมารุ่นบ่าวเจ๊กยกยอสะดุ้งครับเดี๋ยวเพิ่นสิเปิดแล้วเดี๋ยวลุยครับ
จากไว้4 โมงครับเนื่องจากมีผู้วันจำ10 นาทีครับรางวัลเขา2,000 บาท1,000 บาทที่เขาตั้งไว้ให้สิบ่มีรางวัลให้พี่น้องเด้อเอาพี่น้องส่งเสริมมันแต่มันล่างมืออยู่แล้วเราจะอยู่ทำไม หยุด เอาไปตรงนี้นะครับ กินแล้วกินแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดาวไปดาวไป อันนี้ไม่ได้โทษพี่โทษน้องนะครับไม่ได้โทษผู้ว่าครับ
ไปเลยไปเลย
จากมัน
ไปก่อนรถ
เวลาครับเวลามันก็จำกัด เวลามาจะลงอะไรได้ไอ้นั่นจะมา เอา เวลามันก็จำกัดเนาะหนาวก็หนาวร้อนก็ร้อน4 โมงก็รู้สึกว่าสินานขึ้นเหลือเกินขอบคุณหลายๆน้องน้องเฮาไอ้ไส้เฮาที่มาร่วมด้วยช่วยกันวันนี้ ที่บ่ได้โทษผู้ใดทั้งสิ้นครับวันก่อนวันหลังครับวันนี้รางวัลเฮากับ คือสีขอรีบไปก่อนหรือพลกรก็เรื่องการสิขาดทุนอยู่กับปานนั้น มีหลายเหตุผล
ไป
นำพี่น้องมันหมาน
ไปกันบัดนี้ เป็นไปก่อนรถบ่เป็นหยัง หมานคือเก่า
เอาโอกาสแล้วเรา สู้เรื่องสูงสูงวันเห เอาตั้งสติล่ะตั้งสติ เอาให้ได้ลูกเอาให้ได้ เอาเสื้อเพิ่นแล้วเสื้อน้องแล้วเอาให้ได้ลูกตั้งสติช่วยกันครับ เอาดูสะดุ้งครับปากกระห้องเงี้ยช่วยกันนี่ละ พับขาพับ
สู้สะดุ้งว่าได้วะ
ครับ มีโอกาสวันนี้วันเดียว บุญเลี้ยงผลติดต่อยหอยตามป่าด่วนลงไปทั้งอำเภอน้ำพองเด้อบ้านวังชัย ตำบลวังชัยอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเฮาปวดเสียสีส้มสีม่วงตั้งอีน้องนิดก็ได้ สะดุ้งเฮา แต่เข้าไปหาสะดุ้งก็เข้าไป ร่องเรืออารักษ์ครับร่องเรือหาปลาล่องแพเข้าไป เอาสะดุ้งได้อีกแล้วพี่น้องทั้งหมดไป ยกเอาอีลายกเอา ตักตักซอยกัน มันตัวขนาดได้แล้วนะคนเอาโอ้ยทีเดียวเอาไปเลยปากเข้าไป โอ้หัวไปตีเข้าไปปากเข้าไปลูกปากเข้าไปได้แล้ว
เขียวอยู่ลูกพี่เขาร้องแล้วอะไร
บอกว่าจะได้อีกแล้ว ฮะ ได้แล้วนะมีสาม พอเด้อพอเด้อ พอแล้วพอแล้ว มาไปหุ่มอยู่ตั้งวงเดียวหันบาดเนี่ย
เราที่ค้าขายหยัง
โอ้ยพอแล้วเด้อ ขายยัง โอ้แม่มันหูขาดมันเข้ามันออกเลยเจ้
ขาดแล้วขาดแล้วเอาไหมเอาไหม เอาจอปลาบ้อนค่ะจักหน่อยอยู่กับสิเมิดลม จักหน่อยอยู่กับเมิดลมเท่ากับสิเห็นปลามันกับสิแล่นวนไปวนมาพี่น้องก็หางแหไว้เนาะค่ะบางเทื่อมันแล่นออกจากหมองอื่นมามาพออยู่หน้าเฮ็ดตู้รูตกใจซึกไปบ่เป็นเด้อค่ะ ฝากพี่น้องค่ะ เอาสะดุ้งขึ้นทางพุ่นแล้วค่ะสะดุ้งขึ้นอยู่ ค่อยๆเอาเด้อค่ะค่อยๆบ่แม่นว่า ปลามันก็มีแน่อยู่ดอก ถ้ากับค่อยๆเบิ่งเอา พี่น้องเสียนแห แต่ว่ามื้อนี้ดีใจค่ะเพราะว่าฝนตกกันยังแดดแพ้ลงน้ำอยู่ทางกระนวลบ่เป็นจังซี่เด้อค่ะ บ่เห็นไผเลยอันนี้แม่นางมาฮอดตะฟังซักใส่ลายรู้ซักเฮ็ดหยังว่าซั่นซักจองพะนะว่า ซักจองนี่เจ้าของสิมาทันบ่เนาะคันอยู่ทางบ้าน ทางกระนวลนี่บ่ทันแท้เขาเจ้าบ่จองค่ะเขาเจ้าสิมาโดยตรงแต่อันนี้เป็นรู้สึกดีใจค่ะพี่น้องเอาจังไดก็ฟังเพลงม่วนๆไปก่อนเพราะว่า แม่นางก็เหมือนเสียงคือกันจังไดแล้วก็ขอบคุณหลายๆฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องไปตามเพจแม่นางประกาศแต่จังไดแล้วเบื้องหน้าจอหน้าเพจกันเด้อค่ะ
สีกันรอดเข้า ตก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  พ่อจอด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  เราสุดใจ ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่นะ ใส่ข้าวข้าวดองเจ้าสูงเสียงฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นโต เข้าไปดี ที่เจ็บทำไมที่ตั้งใจทนเอา คนแบบที่ ใจดีน้ำเขา
นั่นสรุปพี่น้อง ผลงานเจปูครับมื้อนี้ครับ
ผลงานวันนี้นะคะ สู้ๆค่ะ สู้ๆพี่น้อง
น่าจะ80ครับพี่น้อง
ตัวใหญ่ๆนะจ๊ะ เปล่าอีกอ่ะ ใส่กระขาย
เฮ้ยเบิ่งดู กระโห
ทำให้พี่เอาไปกิน
เอ้ย บ่แม่น อันนี้ซบใหญ่ครับพี่น้อง
ไป
น่าจะ10โลขึ้น
ของจะเอาขึ้นไป
อยู่ข้างฝั่ง
อุ้ยไข่เต็มตัวเลย
ต้องตบปลานิ่นนะ
นั่นจันแต่ว่าปลานิ่นนี่แล้วตัวใหญ่เนาะ
ปลานิ่นตัวนี้ถึงตัวแรกเล่น
ปุ่นตัวนะตัวใหญ่ครับ
ซุปตาขาขาด
น่าจะ3 กิโลขึ้น
เพิ่นกินปลาเพิ่นกินปลาใหญ่เตะ
ที่เขาไปเบิ่งอยู่อัน
เคลื่อนนั่นกระดุ้ง
15-16 โลล่ะเป็นแบบนี้กัน
กระโห
รวมไงวะ มันเป็นไง
มันเท่ากระดูกมันแข็ง
ก็ฮู้เตะ
เนี่ยน้ำมันจะเข้าบ่จะมันเหลวเลยเด้ นี่มันเหลวลง
มันเหลียวลงอยู่
ผลงานวันนี้นะครับคุณพ่อ
มันกินปลาใหญ่บ่
ได้ค่ะ
นี่เบิ่งครับพี่น้องอ๋อ
อันนี้ผลงานของเจ๊ปูนะคะ
มัน ไป สรุปปลาครับพี่น้องไป ของบ่าวเจ๊กกับบ่ปันได้ดอกเพิ่นกระถือกเรื่อยๆอยู่พุ่นนะ กระถือกเรื่อยๆอยู่เพิ่นสู้ต่อแต่ว่าบ่าวเจ๊กนี่หนาวแฮง พุ่นนะ หนาวแฮงสู้บ่ได้ ผู้เพิ่นสู้ก็สู้ต่อครับพี่น้อง บ่าวเจ๊กบ่ไหวแล้ว ลุยกันเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง ปลาบึกเอาบ่ได้ครับ ทั้งบุญกับเจปูขายปลา ครับพี่น้องสรุปขายปลา ขายปลา เสียนสนุง เสียนแห กะ สู้เรื่อยๆพี่น้อง บ่าวเจ๊กบ่ไหวหนาว มื้อนี้บรรยากาศบ่เป็นใจครับพี่น้อง คุณน่ะ ฝนตกฟ้าห้องครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปภาพไลฟ์สดและก็ เป็นคลิปวิดีโอร่วมกันละพี่น้อง เดี๋ยวเอาปลาขึ้นปะเอาสรุปปลากัน บ่ไหวหนาวหนาว หนาวอย่างแฮง เป็นยังไงล่ะเฮามื้อนี้ บ่เลยเนาะสู้เพิ่นบ่ได้คือกันละ สู้บ่ได้คือกันหนาวมันหนาว
นาทีใดบ่บ่เก็ก นาทีใดบ่
ได้อยู่ดอกคุณไปแล้วแม่ หนาว
มันขึ้นแล้วบ่
ใจบ่สู้ปลามันบ่เลี้ย อากาศหนาวแห้งโพดครับพี่น้อง
โอ้ยอากาศหนาว
เอา
หนาวเย็นให้
สะดุ้งเข้าไปก่อนตอนแรก
ดึงออกแล้ว
เบิ้งเบิ้งเบิ้งปลาใหญ่แบบเบิ้ง เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
เห็นไฟไง
เออผู้ใดบ่เคยเห็นปลาใหญ่ผู้น่ะผู้น่ะ
ใหญ่คักเนาะตัวเดียว3 โล
พอเลยกูยกได้ตัวเดียวเห็นบ่ดิ
ครับพี่น้องปลา สู้มาได้สู้คนมาได้ มัน
เอาทางจับมา
อันนั้น มันท่านปลาคนไหน เอ้า ทั้งคนมาเต็มหนองมันก็บ่ได้เนาะ
คน ตั้งหูมันบ่อันนั้นปานใด
นี่ครับพี่น้องปลาวาจิก คุณละ
เจ๊ก แต่ตอนนี้จะตัวได้เป็นนิ่มตัวนึงบ่
อ๋อ อันไหนปลานิ่นตัวเดียว
กับปลาตะเพียนตัวนึง
แม่น ที่เหลือปลา
ปลารุ่น ตัวงามอยู่รุ่นนี้ ได้ประมาณจักโล10
นะพี่น้อง
โลปลายอยู่
น่าจะได้เนาะ
ได้10 โลปลายอยู่
เอาไป ครับถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมมื้อนี้บ่าวเจ๊กลับไปก่อนครับสวัสดีครับ